ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับอยู่ด้านบนนู่นนะครับนี่ นะครับตรงร้อนๆนะครับ ทำความสะอาดที่กะปิยภูมิโรงครัวนะครับเตรียมงานกฐินนะครับนี่ เด้อพระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับหัวหน้า แผนกโรงครัวนะครับ โน่นนะครับ ครูบาอาจารย์กำลังไล่ อยากเยื่อนะครับอยากใยต่างๆนะครับนี่ ขออนุญาตเดินขึ้นไปบนชั้นบนนะครับ นานๆครั้งจะมีโอกาสได้ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ด้านบนนี้ชั้นใช้เป็นที่เก็บของนะครับโอ้ อากาศคือเปลี่ยนไปหรือมาอยู่ตรงนี้ฮะ อันบ่ได้เย็นเนาะ ปีละครั้งนะครับขึ้นมาทำความสะอาดบนนี้นะครับเนี่ย แผนกนี้จะคัดแต่คนหน้าตาดีนะครับ
นี่เดี๋ยวอาจารย์โมดีไว้ อาจารย์โมดีเนาะ คนหลายไม่ได้ประโยชน์เก่าหรือคนโมมีว่าจาดี
โอ้ นะครับคัดแต่คนหล่อหน้าตาดีนะครับ โอ้ย ปีละเทื่อนี้เนาะครับนี่เนาะขึ้นมาเฮ็ดนี่เนาะ โอ้ยมันขี้ฝุ่นหลายคักนี่นี่นี่ นะครับ จะอายุไม่ยืนก็ตอนนี้แล้วนะครับนี่
ผมเมียไหนอาจารย์คนเนี้ย
โอ้ยบ่ผมเอาบ่เฮ็ดบ่อยู่ดนปานนั้นนะครับ อาจารย์ครูบาอาจารย์เฮ็ดงานโอ้ยภาพนิ่งผมไปอยู่ไสเนาะทีมงานภาพนิ่งผมเนาะ
โทรหาเป็นโทรหาพี่แอนดีเสริมนะครับพี่
ปียสนได้ภาพนิ่งเด้อ
ครับครับ
นะครับ มันมืดนะครับนี่
เหมือนครับเดี๋ยวใส่ผ่านนะครับเดี๋ยวใส่
นะครับ ความหล่อไม่สามารถทะลุทะลวง ผมมาสิเว้าได้ละใส่เมียน <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ ช่วงเตรียมงานนะครับนี่
อาจารย์อยู่งานเดือนได้เหรอครับ
ปีละครั้งนะครับโอ้ยบ่ได้เกี่ยวกันดอก
ฟังผมว่าอาจารย์อยู่งานเดือนปีนะว่าไงมันจะปวดนางเล่นมาไง
โอ้ เออ
อาจารย์มางานเดือนดี
นะครับ เตรียมงานช่วยกันนะครับก่อนจะถึงวันกฐินนะครับมีหลายอย่างหลายสิ่งที่ต้องทำนะครับทำความสะอาดด้านบนนี้จะเป็นที่เก็บนะครับ เก็บสิ่งของต่างๆนะครับเวลามีงานสำคัญนะครับก็จะนำลงไปใช้นะครับ เด้อแต่มันร้อนนะครับอยู่บนนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะครับนี่
เกี่ยวว่าเขาเดียวเนี่ยเราจะไม่ได้ จะได้ท่านหมด
ใส่แมสเข้าไปแล้วอากาศเปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย โอ้ยมื้อนี้ก็สิได้แต่งานหม่องนี้แล้วเนาะ
เนี่ยครับ
ขอแต่แล้วมื้อนี้ก็พอแล้วมื้อนี้ เด้อนะครับอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นี่นะครับจิตอาสานะครับ ดูแลงานวัดวาพระศาสนาโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับงานบุญกฐินนะครับงานใหญ่ที่สุดของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับทั้งงานกฐินทั้งงานวันคล้ายวันเกิด พระเดชพระคุณหลวงตานะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายก็เลยรวมจิตรวมใจนะครับนี่ ทำความสะอาดสิ่งของที่ต้องใช้นะครับในโรงครัวนี่ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับสัพเพสัตตาอาหารทิติกานะครับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงดำรงชีพอยู่ด้วยอาหารนะครับนี่ อาจารย์อาทิตย์เทพนะครับนี่ ร้อนนะครับมันอยู่ใกล้สังกะสีนะครับมันร้อนเป็นพิเศษนะครับนี่ ข้างล่างก็เป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับสามเณรนะครับ ทำงานอยู่ด้านล่างนู่นนะครับ <laughs> โอ้ยต้องการพนักงานหลายเรื่องเรื่องนี้เด้อ
ถามว่ามียังไงด้วยถามว่าสียอมเลย
<laughs> ถามว่ามือนี้สิแล้วบ่เนาะ นะครับไม่ใช่งานง่ายๆนะครับนี่ เด้อไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรนะครับนี่
พี่โต้ง เราบอกเรามาลงขวดเลย ไม่คนมี
สามเณรยิ้ม
มาหนีแล้วมาผสม
เริ่มจะไม่ยิ้มแล้วนะครับสามเณรยิ้มนะครับนี่
แล้วไปคนคนมีลงกันบ่
พระอาจารย์วิเศษนะครับพระอาจารย์มัคคเลิกนะครับนี่
เราเข้าใจง่ายอยู่แต่เพื่อนจะโม่เข้าใจง่าย
นะครับขัดจนเป็นลายเลยนะครับนี่
เรียกว่าเข้าใจง่าย ว่าไปต้องโม่เดี๋ยวว่าเพื่อนเข้าใจง่าย
โอ้
ได้
อากาศร้อนนะครับ
เรื่องเรื่องเรื่อง
อยู่ใกล้หลังคานะครับก็เลยร้อนเป็นพิเศษนะครับนี่ เด้อขออนุญาตลงไปข้างล่างนะครับถ่ายแผนกอื่นก่อนนะครับนี่ นู่นนะครับพระอาจารย์พระครูกำลังสั่งงานอยู่นู่นนะครับนี่ หลวงพ่อจอมขยันแห่งวัดบ้านเก่าบ่อนะครับหลวงพ่อพรนะครับนี่พูดยังไงก็ไม่ได้ยินนะครับ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ ไม่ค่อยเหมือนตอนเช้าเท่าไหร่นักนะครับนี่ เตรียมงานกฐินนะครับ เตรียมงานกฐินงานครัวก็เลยพิเศษนะครับนี่ ล้างโรงครัวให้สะอาดนะครับ พระอาจารย์พระครูกำลังสั่งการนะครับสั่งงานนะครับ งานใหญ่ที่สุดก็คืองานโรงครัวนี่นะครับ แสดงว่าไข้ขึ้นเนาะตาเนาะ นะครับห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามไข้นะครับเพราะว่า จะไม่มีคนมาเปลี่ยนนะครับงานครัวนี่งานสำคัญนะครับ เจ็บป่วยได้แต่ว่าอย่านานนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไม่สบายนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มองออกมาด้านนี้จะเป็นโรงคัดแยกขยะนะครับอยู่ด้านนี้นะครับนี่ โรงคัดแยกขยะและก็ห้องแม่ชีนะครับ ห้องแม่ชีแม่ขาวนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับนี่ ติดกับโรงครัวนะครับเวลามาทำครัวมันจะได้ง่ายนะครับสะดวกนะครับ ตอนแรกก็ไม่เยอะนะครับ พอดีพระคุณหลวงตาผมมาใหม่ๆนี่มีแม่ชี อ่า สายพินนะครับจากนั้นก็ค่อย มีแม่ชีมาแจ วัดถ้ำกองเพลนะครับ นี่นะครับนี่ เดินวนไปวนมานะครับมาดูครูบาอาจารย์ทำงานนะครับ นี่ไม่รู้แผนกอะไรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ที่ว่าไอ้ทหารที่ไปตอนรับ ไปรับที่สู่ เนี่ยเขาเขาผ่าปากข้อ
ไม่รู้ว่าเป็นแผนกอะไรนะครับเนี่ย แผนกโรงทานนะครับเนี่ย มีแต่คนผอมๆนะครับมาอยู่โรงทานนะครับ ไม่รู้จัดถูกหรือเปล่านะครับนี่ เพิ่งจะพักหายเหนื่อยเนาะ นะครับร่มเย็นที่สุดก็คือห้องแม่ชีนะครับนี่ เด้อใครไม่มีตังค์ใช้ก็มาขอกับแม่ชีได้นะครับ ทวงกันไปทวงกันมานะครับนี่ อุโบสถการประเรียนวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อันนี้เป็นตรงที่จอดรถนะครับแล้วก็ห้องน้ำ ห้องสุขานะครับผู้ใดมาทำบุญที่วัดนะครับ เข้าได้นะครับนี่ มีรถเข้ามาในวัดนี่นะครับนี่ ตรงนี้จะกางเต็นท์นะครับ เป็นที่ตั้งโรงทานนะครับนี่ น้ำดื่มนครชัยนะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เตรียมสถานที่ไว้นะครับจะมี พิธีพุทธาภิเษกนะครับไปจนถึงงานกฐินนู่นนะครับ โดยเฉพาะวันที่สิบห้านี้นะครับนี่ เตรียมสถานที่ไว้นะครับพุทธาภิเษกนะครับ พระเครื่องพระผงนะครับที่จะไปบรรจุ บนพระเศียรของสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับวันที่สิบเก้านะครับบรรจุแต่ว่าพุทธาภิเษกนี่วันที่สิบห้านะครับ เย็นวันที่สิบห้านะครับนี่ โอ้พญานาคสวยเลยนะครับนี่ นะครับ ทีมงานครูบาอาจารย์ผู้เข้มขังนะครับนี่ จัดการกับสายได้สายสิญจน์อยู่ตรงนี้เอ้า ทีมงานคือบางเถอะ <laughs> ทวงกันแล้วนะครับหรือไปเป็นข้างนอกบ่
ครับผมแบ่งกันครับ
โอ้ย นะครับงานเรื่อยๆนะครับวันที่สิบห้าเด้อผู้ใดใครก็ตามนะครับมีเวลาว่างๆนะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะมีพิธีพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ นี่นะครับนี่ สมโภชพระผงพระเครื่องนะครับที่ครูบาอาจารย์นะครับช่วยกันทำนะครับ แปดหมื่นสี่พัน กว่าองค์นะครับเพื่อบูชา ทำเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับเสร็จแล้วก็จะไปบรรจุที่พระเศียรของสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ โน่นนะครับพุทธรูปที่กำลังสร้างใหม่อยู่ด้านนอกนู่นนะครับตรงทางเข้ามานู่นนะครับนี่ นี่นะครับเตรียมสถานที่ไว้นะครับ ตรงกลางนี่เป็นพระเครื่องพระผงนะครับ หลายแบบพิมพ์ด้วยกันนะครับครูบาอาจารย์ของวัดบ้านเก่าบ่อนี่มีสามพิมพ์นะครับ แล้วก็มีภูดินถิ่นธรรมนะครับ มอบแบบพิมพ์มาให้ใช้งานนะครับใน ช่วงเตรียมงานนี่นะครับจนเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ หลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับพิมพ์ด้วยมือเองนะครับ พิมพ์ซิลิโคนนะครับถ้าพูดผิดต้องขอโทษขออภัยนะครับนี่ นี่นะครับนี่พระเครื่องพระผงนะครับที่จะไปบรรจุ ที่พระเศียรของสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ เป็นพุทธาภิเษกสมโภชนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ สวดอิติปิโส แปดสิบจบนะครับ แล้วก็มีคาถาพุทธาภิเษกสมโภชนะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ บรรจุไว้ที่พระเศียรนะครับสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับไม่มีจำหน่ายจ่ายแจกนะครับ ไม่มีจำหน่ายจ่ายแจกให้เช่าบูชานะครับรุ่นนี้ พุทธาภิเษกเสร็จเรียบร้อยก็จะนำไปบรรจุนะครับ ที่เศียรสมเด็จพระพุทธโคดมพระเศียรนะครับ เด้อนะครับเหงื่อไหลไคลย้อยเลยนะครับนี่ ว่าที่ประเรียนธรรมเก้าประโยคนะครับนี่ นะครับ
เบาบางเหลือเกินดูดิ
เหลือสองรูปหนึ่งนี่แล้วเนาะ หลายแผนกเนาะ เด้อนะครับไม่รู้ไปอยู่ไหนบ้างนะแต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ เยอะหน่อยก็แผนกถ่ายรูปนี่นะครับนี่ เสียงดังกว่าเพื่อนด้วยนะครับ นะครับน้ำปานะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งจะลงรถเมื่อตะกี้นี่นะครับเนี่ย เด้อนะครับน้ำแดงโซดานะครับ น้ำหวานนะครับนี่ สามเณรยิ้มนะครับมาประจำการแล้วนะครับนี่ <laughs> ลูกเณรนะครับนี่ เด้อเหมาะเลยนะครับกับครูบาอาจารย์กำลังทำงานนะครับเหงื่อไหลไคลย้อยนะครับนี่ เอาไปเสิร์ฟครูบาอาจารย์ถึงเรื่องเด้อ เพิ่นลุย
เดี๋ยวอาจารย์มาหา
โอ้ให้เน้นเอามาให้เนี่ยไปนี่เน้น
เน้นเน้นเน้นเอาไปถวายคนนี้
นะครับนี่ใส่หลอดให้น้ำ นี่นะครับลูกเน้นน้อยนะครับขยันทำวัดสวดมนต์เหลือเกินนะครับนี่ เอาไปฝากครูบาอาจารย์เด้อหมองทั้งโลกขั้วพุ่นเด้อกำลังลุยงานตาก
เจ้าเจ้าเอากันนี่
นี่ถวายอาจารย์ปิยสนน้ำเนี่ยนี่ สาธุอนุโมทนานะครับ โยมข้ามมาตั้งแต่แม่น้ำโขงนู่นนะครับ ฝั่งซ้ายนู่นนะครับนี่
ไปให้แม่นะพูด
<laughs> มาฉันนำปนากรเด้อครูบาอาจารย์เด้อ
ฉันไปน้ำซักผ้าไปน้ำ
<laughs> เน้นยิ้มนะครับนี่ <laughs> เณรน้อยของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับมีด้วยกันห้าเณรนะครับทีนี้ตัวเล็กสุดนะครับนี่ ตัวเล็กสุดของสามเณรนะครับนี่ครูบาอาจารย์กำลังเตรียมสถานที่งานกฐินนะครับสิบเก้าตุลาคมนะครับ โยมนี่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงมาเลยนะครับมาทำโรงทานที่นี่นะครับ <laughs> แต่ไปแวะที่วัดพิษก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มาที่นี่นะครับนี่
วีวอนวีวอนได้อย่างมา
น้ำขึ้นบนน้ำโขงเหรอ
โดยได้
คือสิหลายเนาะน้ำเนาะ
เป็นหลาย
เด้อนะครับ จิตใจมาอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับนี่
โดยโดย
ทั้งวัดบ้านเก่าบ่อทั้งวัดพิโสภารามนะครับโยมจะมาทำบุญเป็นประจำประจำนะครับนี่ <laughs> สามเณรยิ้มนะครับนี่
ไม่ใช่ขาด
น้ำแดงหน่อย